สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชา rerun นะครับ นั่นก็คือตู้กาชา rerun ร่วมกับภาคนิยายนะครับ ผมจะเรียกตู้นี้เป็นตู้ original แล้วกันเนาะเพราะว่าไอ้เจ้า3ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ อยู่ในภาคนิยายเลยนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่มันก็ไม่ได้มีร่างกายท่าทางแบบนี้นะครับ มันเป็นตัวละครที่ออกแบบ เฉพาะในเกมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วมันก็หยิบไปร่วมกับตู้นิยายนะครับ ไปร่วมกันเฉยๆเพื่อที่จะขยาย ให้ตู้นิยายมันกว้างขึ้นนะครับ ผมก็เลยจะเรียกว่าเป็นตู้ original เนาะ ซึ่งตู้นี้เนี่ยจะมีตัวละครเด่นๆด้วยกันทั้งหมด3ตัวละครก็คือ อุคิเกะ จูชิโร่ แล้วก็โยมาโตะกินริวไซกับเคียวราคุชุนซุยนะครับ3ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร ชูโรงของตู้นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวละครหลักของตู้นี้เลยนะครับ3ตัวละครนี้ซึ่งเก่งทั้ง3ตัวเลยนะครับ ผมเคยมีรีวิวไว้ทั้ง3ตัวแล้วนะครับอุคิเกะเนี่ยผมยืม ID คนอื่นเอานะครับ ใน ID หลักผมเนี่ยยังไม่มีนะครับ ใน ID ของผมแหละยังไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตู้นี้กันดีกว่านะครับสำหรับตู้นี้เนี่ย จะมาตั้งแต่วันที่ 17 มีนานะครับบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปอยู่จนถึงวันที่ 14 มีนา 24 นะขออภัย 24 มีนาก่อนบ่าย 2 โมงนะครับ ซึ่งตู้นี้ก็จะนำตัวละครจากนิยาย แล้วก็ตัวละคร original ของฝั่งอารันคามาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นรวมกับตู้นิยายหมดแหละนะครับ ไอ original นี้ก็คือรวมกับตู้นิยาย เพราะฉะนั้นเป็นตัวละคร limited เหมือนกันเนาะผมแค่แยกย่อยเป็นเรียกตัว original เฉยๆนะครับ สำหรับตู้นี้เนี่ยก็จะมีนี่เลยนะครับ original ของอารันคาหรือว่าเป็นนิยาย ภาคเก่านะครับไออารันคาเนี่ยมันจะจัดไปอยู่หมวดหมู่ นิยายของภาคชูเฮนะครับ ผมจำชื่อภาคไม่ได้ขออภัย ส่วนไอ้เจ้าสามตัวนี้ไปอยู่ในภาคของเคมปจิก็เป็นภาคที่ ใหม่กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเรียงตามไทม์ไลน์เนี่ยไอ้ภาคของ ชูเฮมันต้องใหม่กว่านะครับ แต่ในเกมเนี่ยมันใส่ของภาคชูเฮมาก่อนเนาะ ก็ตัวละครทั้งหมดเป็นตัวละคร limited หมดเลยเนาะ เจ้านอยโทล่าเนี่ยเป็นตัวละคร PVP นะครับ เน้น PVP เป็นหลักเลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปลงดันกิลก็พอได้อยู่สลับสังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ ใครที่มีไว้สูงๆเนี่ยคัมภีร์เยอะๆก็เอาไปเล่นได้เหมือนกัน ยามี่ผมไม่มั่นใจว่ะ ผมไม่เคยมีนะครับ แล้วผมว่าจำรูปแบบการเล่นไม่ค่อยได้ แต่รู้สึกว่าจะเป็นสายโจมตีปกติ ซึ่งไม่ได้เก่งอะไรเลยกลางๆแล้วกันนะครับ โซมาลีเหมือนกันกลางๆ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีนะ เพราะว่าเอาไว้ใช้ผ่านหอคอย แต่หลังๆเนี่ยมีตัวละครใช้ทดแทนมา ได้เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโซมาลีก็ ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับแต่มีติดไว้ก็ไม่แย่นะถ้าเกิดมีติดไว้แต่ถ้าเกิดมาออกมาเยอะๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็3ตัวละครซอมบี้นะครับ ไอ้นี้คือตัวละครจากภาคนิยายแท้ๆเลย นะครับไม่ใช่ตัวละคร original แต่อย่างใดนะครับจริงๆมันไม่ควรมาอยู่ในนิยายนะ <laughs> ไปอยู่ในสงครามเลือดได้ไหม <laughs> แต่เมื่อไหร่เขาออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า3ตัวนี้จำชื่อได้ไหมเนี่ย เจ้านี่ชื่ออะไรอะ อะไรนี่นี่สักอย่างนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับดอนโดนี่หรือเปล่าไอ้นี้ก็จินุจิแล้วก็คูฮอนะครับคูฮอนี้เป็นตัวละครที่ เป็นสาย skill นะครับ มี skill พิเศษคือ debuff อีกฝ่ายซึ่งมันห่วย <laughs> มันห่วยกว่า skill buff อีกนะครับเพราะว่า skill buff เนี่ยสาย skill เนี่ย ต้องเรียนตามตรงเนาะ skill buff นะครับ มันมีข้อเสียตรงมัน cooldown ช้านะครับแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์แหละเพราะว่ามัน buff ทั้งทีมเวลาเราลงดันกิลดัน raid boss อะไรพวกเนี้ยก็มีประโยชน์แต่คูฮอเนี่ย มันเป็น debuff นะครับ มันส่งผลต่อ ตัวละครที่มีชีวิตอยู่ในณปัจจุบันตอนนั้น สมมติ monster มันโผล่มาเป็นกี้กี้5ตัวแล้วกด debuff monster 5ตัวก็โดน debuff แต่พอเราฆ่ามันตายหมดเนี่ยแล้วมันเกิดมาอีก5ตัวเนี่ยไอ้5ตัวนั้นไม่โดน debuff แล้วนะครับ มันเลยเป็นข้อเสียนะครับเพราะว่ามันไอ้ debuff เนี่ยมันต้องเอาไว้ใช้กับบอส เนาะก็อาจจะไปได้ใช้ในตอนสู้กับ raid boss แล้วกันนะครับเพราะว่าบอสมันมีชีวิตยืนยาวแล้วกด debuff ไปหรือว่าในดันกิลมันก็เฉพาะบอส มันเป็น wave เนาะดันกิลเนี่ยมันมีทั้งหมด5 wave wave แรกมันโดนเนี่ยมันตายปุ๊บ wave 2มันเกิดมามันก็ไม่โดนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็น skill ที่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่สำหรับ debuff เนาะมันเอาไว้ใช้กับ PVP raid boss อะโอเคอยู่นะที่ผมเห็นประโยชน์นะครับ จิรุจิก็เป็นสาย skill ที่โอเคนะเล่นได้ดูดีเลยนะครับไม่ได้แย่เนาะโดยรวมทุกตัวเนี่ยมันไม่มีตัวไหนแย่หรอกนะอยู่ที่ระดับกลางๆเท่านั้นสำหรับบางตัวคู่ฮอผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมไม่เคยได้เล่นเขาแต่ดูจาก gameplay อะไรแล้วแต่เนี่ย มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมให้ระดับกลางๆค่อนข้างเก่งแล้วกันนะครับไปอยู่เดียวกับพวก ไม่ดิน่าจะดูดีกว่ายามี่ในตู้นี้ผมว่ายามี่น่าจะเล่นลำบากสุดนะครับนอยโทล่านี้ถ้าไม่ตัดมันเป็นตัวละคร PVP ก็ ลำบากเหมือนกันนะครับนอยโทล่า PVP ได้แต่ว่า ควรที่จะมีคัมภีร์เยอะๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยู่ rank สูงๆหรือว่าคุณมีตัวละครที่ดีกว่าก็ไปใช้ตัวอื่นเถอะนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแล้วใน PVP มันได้ buff ได้เรื่องติดช็อตก็จริงแต่ว่า meta สมัยนี้เนี่ยมันกันช็อตได้นะครับอย่างเคปาจิเนี่ยเนาะแล้วก็ เจอปู่น่าจะต่อยขี้ปิ้นได้เลย <laughs> สำหรับนอยโทล่านะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับ6ตัวละครที่ไม่ใช่ตัวหลัก3ตัวนี้เนาะเดี๋ยว3ตัวหลักนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีหนึ่งก่อนอื่นเรามาดูเรื่อง rate กาชากันก่อนว่า rate มันจะ ดีหรือเปล่านะครับแต่จริงๆก็เหมือนเดิมแหละ 6% ทุกตัวนะครับสำหรับ 5 ดาว โอกาสได้ไฮไลท์อยู่ที่ 4.5 โอกาสหลุด rate อยู่ที่ 1.5 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ 6% หมดเลยทุก step เนาะ step ที่ 1 6 11 16 และก็ 21 จะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่ 150 ลูกแก้ววิญญาณ 2 7 12 17 และก็ 22 จะใช้อยู่ที่ 200 ลูกแก้ววิญญาณ และก็พิเศษสุดจะอยู่ที่ step ที่ 50 15 20 25 เพราะว่าจะการันตีตัวละคร 5 ดาวแบบไฮไลท์ให้คุณ 1 ตัวนะครับ นอกเหนือจาก step ที่ผมว่ามาเนี่ย มันใช้200 250 ลูกแก้ววิญญาณหมดเลยนะครับ ก็ใครเปิดถึง step ที่ 50 อะไรพวกนี้ก็ขอให้คุณโชคดีได้ตัวละครที่คุณหวังแล้วกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเจาะจง 3 ตัวละครหลักกันนะครับ ตัวแรกก็คือยามาโมโตะเกนริวไซชิเงคุนินะครับ เป็นตัวละครเผ่ายมทูตหัวหน้าหน่วย เป็นสายโจมตีปกตินะครับ เน้น ATK เป็นหลักซึ่ง ATK เนี่ยสูงเลยนะครับ 796 หน่วยเลยทีเดียวเนาะสูงกว่านี้ก็เค็มปจิดาบคู่นะครับ เป็นตัวละครสีม่วงนะครับ หรือเรียกว่าธาตุจิตนะครับก็ตามชื่อเลยธาตุจิตโรคจิตมากตัวนี้ต่อยขี้แตกเลย <laughs> เป็นผู้สังหารสตาร์ลิเตอร์นะครับ แน่นอนเอามาขยี้ฮัชวันนะครับใน PVP ได้เลยนะครับ จริงๆไม่ต้องขยี้แค่ฮัชวันหรอก เอามันสู้ได้แทบทุกตัวละนะครับใน PVP เนาะถ้าไม่ตายนะครับทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงแล้วก็ไฟลวกด้วยโคตรโกงเลยนะครับฮัตวานเนี่ยติดหมดไฟลวกอ่อนแรง แต่ซึกิชิมะมันจะไม่ติดอ่อนแรง แต่ติดไฟลวกนี้ก็ถือว่าเป็นสถานะที่เกลียนใช้ได้ใน PVP นะครับ เพราะว่าบางคนเล่นสายถึกแบบถึกจ๋าเลย เจอไฟลวกเบลนไปเรื่อยๆ ตายก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานะที่น่ากลัวเหมือนกันสำหรับใน PVP นะอ่อนแรงแล้วก็ไฟลวกนะครับ รวมถึงการโจมตีทุกอย่างของยามาโมโตะเนาะจะมีโอกาสนะครับ จะแตกต่างจากถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายเนี่ยติด 100% แต่ว่า skill อื่นๆ การโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะมีโอกาสเฉยๆ ที่ทำให้อีกฝ่ายติดไฟลวกและก็อ่อนแรงนะครับ ลิงก์ของเขาคือลดความเสียหายที่ได้รับลง 16% passive ที่เขาได้รับเนี่ยไม่ติดลูกกิน ไม่ติดอ่อนแรงนะครับ ก็กันทั้งสกิชิมะกันทั้งฮัชวานนะครับ แล้วก็กันตัวมันเองด้วยไม่ติดอ่อนแรงจากตัวเองแต่ติดไฟเผาอยู่นะครับ ก็ถือว่าดูดีนะ เพราะว่าไม่ติดลูกกินด้วยนะครับโรคฉุกเฉินบวกอีก1นะครับ ability ที่เขาได้รับเนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเพียง 20%เพิ่มฮิตการโจมตีปกติบวก1ความเสียหายของ skill แรงขึ้น 50% เมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเนาะติดเพิ่มไปเลย 5 วินาทีนะครับ ดีมากๆ ปกติติดไฟเนี่ยมันจะเพิ่มแค่ 2 วิ แต่นี้เป็น 5 วิเลยนะครับ ไหนๆก็ติดคู่แล้วติดไปนานๆเลยแล้วกัน มี super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับ อีกฝ่ายตีเราอยู่เราต่อยหน้าสวนได้เลย แล้วก็เฉพาะเวลาลง PVP เท่านั้นนะครับ ตัวละครที่ฮิวเลือดได้เนี่ยไม่สามารถฮิวได้นะครับ ที่เป็นคู่ต่อสู้เนาะไม่เกี่ยวกับเรา คู่ต่อสู้ไม่สามารถฮิวได้นั่นเองใน PVP นะครับ แล้วก็ใน PVP เนี่ย ไอตัวละครที่มี ability อมตะนะ อมตะเนี่ยยาโมโตะต่อยขี้ปิ้นเลย ไม่สนใจคุณจะอมตะหรือไม่อมตะเขาต่อยได้หมดนะครับใน PVP แล้วก็รอดจากความตาย 100% ก็คือตายเกิดได้ใหม่ 1 ครั้งนะครับ เฉพาะใน PVP ยาโมโตะเป็นอมตะเองด้วยนะครับ อมตะ 10 วินอนใน PVP ก็ถือว่าในปัจจุบันตัวละครที่เป็นอมตะเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกันใน PVP ก็คือฮัชวาน สกิชิมะแล้วก็ยาโมโตะนั่นเองนะครับ แต่ใน 3 ตัวละครนี้ ยาโมโตะเป็นเพียงตัวละครเดียวที่ต่อยตัวละคร อมตะเข้านะครับ ก็เป็น 2 ตัวละครที่ต่อยตัวละครอมตะเข้าก็จะเป็นเคปาจิกับยาโมโตะแต่เคปาจิเนี่ยเขาไม่อมตะเองนะครับ เพราะว่าถ้าเขาอมตะด้วยก็โคตรโคตรโคตรโกงแล้วนะครับ แค่นี้ก็โกงมากๆแล้วสำหรับเคปาจิ เอาละเราจะไม่พูดถึงสังเวียนเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่ไม่ใช่สังเวียน ผมจะไม่พูดถึงสังเวียนแล้วกัน ก็โดยรวมตัวนี้ยังเป็น meta PVP อยู่ถึงปัจจุบันนะครับ ต้องกลัวเคมปาจิไหมตัวนี้ ถ้าเกิดเคมปาจิอีกฝ่ายมันของไม่ได้ดีกว่าเราอะคัมภีร์แค่1แต่เจ้านี่มันคัมภีร์4อะไรพวกเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ไปกลัวแค่เคมปาจิคัมภีร์เยอะก็พอเคมปาจิของ full นะครับไอ้นั้นนะควรกลัว แต่ถ้าเกิดเคมปาจิของไม่ full คุณเอาตัวนี้ไปต่อยเขาก็ตายเหมือนกันนะครับ แต่ที่ระวังเคมปาจิก็คือเคมปาจิมันตีอีกฝ่ายตายแล้วตัวที่ตายเนี่ยมันเกิดใหม่ไม่ได้นะครับ มันโกงตรงนั้น เอาละเราไปดูอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ อุคิทเกะชูจิโร่นะครับ เดี๋ยวขอกินน้ำสักครู่นะครับ พอฝืด <laughs> เอาละสำหรับอุคิทเกะนะครับเขาเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยเช่นกัน เป็นสายโจมตีปกติเหมือนกันนะครับ ATK อยู่ที่ 788 น้อยกว่ายาโมโตะก็จริง แต่ว่าถือว่าสูงอยู่นะ 788 เนี่ย เป็นตัวละครสีฟ้านะครับ สีฟ้าก็ธาตุความเร็ว เป็นสายโจมตีระยะไกล หรือเรียกว่าโจมตีสีน้ำเงินนะครับ เป็นผู้สั่งงาน Hollow ตี Hollow แรงขึ้นนะครับทำให้ตายก็จะทำให้อีกฝ่ายติดลูกกินได้ด้วยเนาะ ลิงก์ของเขาคือเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% passive ที่เขาได้รับไม่ติดแช่แข็ง และก็หลบฉุกเฉินเพิ่มอีก1 Ability ที่เขาได้รับนะครับ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงถึง 40% เพิ่มความเสียหาย skill 30% เพิ่มฮิตโจมตีปกติบวก1 เมื่ออีกฝ่ายติดลูกกินติดนานเพิ่มขึ้นอีก 2 วินาที ยืดท่าเสริมพลังแน่นอนท่าสองของอูคิทเกะเนี่ย ให้โล่แล้วก็ให้ buff ด้วยนะครับ ก็จะ buff ได้นานขึ้น มี super armor โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักด้วย แน่นอนคุณเจอบอสคุณไม่ต้องกลัวเลย คุณมีทั้งโล่ มีทั้ง super armor คุณไม่เจอไม้ตายสวนตายแน่นอนนะครับ ต่อให้คุณไม่มีโล่ คุณก็ dash หลบเอานะครับ damage มันก็เข้า แต่มันไม่เข้าถึงตายนะครับ มียกเลิกการ์ดศัตรูด้วยนะครับ ตัวละครที่การ์ดการโจมตีสีน้ำเงิน หรือว่าการ์ดการโจมตีระยะไกลไม่สามารถการ์ดได้นั่นเอง จำนวนของการเพิ่ม barrier เพิ่มขึ้นอีก 2 ปกติเนี่ย barrier มันจะให้ตัวเอง 3 ให้เพื่อน 1 แต่กลายเป็นให้ตัวเอง 5 แล้วก็ให้เพื่อน 3 ซึ่งถือว่าเป็น ability ที่ดีมากๆ ในการลง raid boss ลงสังเวียน ลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดีมากๆเลย เพราะมันให้ถึง 5 อันด้วยกัน แล้วก็ให้เพื่อนถึง 3 อันด้วยกัน ในสังเวียนเนี่ยปวดมากเลยไอ้พวกให้ barrier ถึง 3 กับเพื่อนเนี่ยโคตรปวดเลยนะครับ ทีมปาร์ตี้นะครับ ความเสียหายของการโจมตีปกติของหัวหน้าหน่วยสีฟ้าเพิ่มขึ้น 20% แน่นอน ก็ไม่ซ้อนทับกันนะครับ แล้วก็ส่งผลทั้งทีม ยกตัวอย่างคุณไปลง raid boss กับเพื่อนๆสัก raid boss มันลงได้กี่คนวะ6 คนมั้งนะจำไม่ผิดว่า 6 หรือ 7 นะครับ สมมติคุณใช้อุคติเกะกัน 6 คนเนี่ย มันบวกหมดเลยนะครับ 120% นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ซ้อนทับ ถ้าเกิดเป็นโบนัสของ raid boss เนี่ย ตีฝ่ายขี้ปิ้นเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ดีมากอีกตัวหนึ่งสำหรับอุคติเกะเนาะ เดี๋ยวผมจะมีสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมมาพูดแยกย่อยก่อนนะครับ ตัวต่อไปเนาะเคียวลาคุชุนซุยเป็นเผ่าหัวหน้าหน่วย แล้วก็ยมทูตเหมือนเคย เหมือนเดิมนะครับ เหมือน2ตัวข้างบนด้วยนะครับ เป็นตัวละครธาตุสีส้มนะครับ ภาษาไทยเรียกอะไรวะจำไม่ได้ขออภัยนะครับ เทคนิคหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่รู้ว่ามันเป็นสีส้มนะครับ เป็นสาย skill SP อยู่ที่ 827 หน่วยนะครับ เป็นผู้สังหารยมทูต เป็นตัวละครตีระยะไกลผมลืมพูดไป เป็นตัวละครโจมตีระยะไกลเรียกว่าโจมตีสีน้ำเงินนะครับ ทุกการโจมตีมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทำให้ตายเนี่ย ทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้แน่นอน 100% และก็มีโอกาสที่จะฆ่าอีกฝ่ายทิ้งทันที แบบเล็กน้อยด้วยนะครับ ก็จะมีโอกาสแหละที่สมมติอีกฝ่ายเลือดพันล้านเนาะ damage เคียวราคุแค่1อีกฝ่ายมีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะตายทันทีนะครับ ต่อให้อีกฝ่ายจะมีเลือดพันล้าน แล้ว damage เราแค่1ก็แล้วแต่นะครับ จะมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายตายได้ทันทีเหมือนกันเนาะ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill 14% ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ก็ยังสูงสุดในณปัจจุบันณตอนนี้นะสำหรับลิงก์ลด cooldown อนาคตไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะโดดมา 16 หรือ 18% หรือเปล่านะครับ แต่น่าจะมีสิทธิ์เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันปรับลิงก์ขั้นสูงสุดอะขั้นเพดานเพิ่มขึ้น อย่างเห็นได้ชัดแหละ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเลือดเต็ม เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังของ skill มันปรับขึ้นมาหมดทุกตัวเลยนะครับ ผมรอลด cooldown อยู่เนาะอนาคตอาจจะเห็น 16 18% หรือว่ามีแล้วไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้นะครับ passive ของเขาคือเมื่ออีกฝ่ายไม่ดิขออภัยพูดผิด มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงเองทุกๆ 5 วินาทีนะครับ ยืนอยู่เฉยๆอีกฝ่ายก็ติดอ่อนแรงเองก็ได้เหมือนกัน มีโอกาสเฉยๆนะ ไม่ใช่ 100% นะครับ และตัวของเขาเนี่ยจะไม่ติดอ่อนแรงเองเนาะ หลบฉุกเฉิน 1 รอบนะครับ เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินอีก 1 รอบเป็นทั้งหมด 2 รอบ ability ที่เขาได้รับนะครับ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ แล้วก็เพิ่มขอบเขตของ skill กว้างขึ้นเนี่ยอย่างละ 20% เพิ่มความเสียหายของ skill 40% เพิ่มฮิตของ skill บวก 1 ความเสียหายถ้าไม่ตายบวกอีก 40% เมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงติดเพิ่มไปเลย 5 วินาที ยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยอีกฝ่ายไม่สามารถการ์ดการโจมตีระยะไกลได้ และก็ drop น้ำยา น้ำหอมนั่นแหละนะครับ น้ำหอมสีม่วงอันเล็กนะ ขวดเล็กนะครับ เพิ่มขึ้น 5 ขวด ใช้ได้ ในดันน้ำหอม ดัน raid boss นะครับ ใช้ได้หมดเลยเนาะก็ถ้าเกิดได้เป็นโบนัส raid boss ก็ drop กันลืมล่ำเลยนะครับสำหรับเคียวราคุ โอเค จบไปกับ 3 ตัว เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่า 3 ตัวนี้มีข้อดีอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากอุคิเกะก่อนเลยอุคิเกะเนี่ย Killer Hollow ตีไก่นะครับ แน่นอน raid boss ก็ดีลงดัน ระดับยากก็โอเคเนาะดันไหนที่มันยากๆเนี่ยตัวนี้เก่งนะครับ เก่งตีแรงมี buff ให้เพื่อนได้ ให้โล่เพื่อนได้ด้วยนะครับ เป็นทั้ง support เป็นทั้ง damage หลักได้เลยนะครับทำหน้าที่ได้ดีมากสำหรับอุคิเกะแล้วก็ Killer Hollow ตีระยะไกลด้วยแน่นอนเขาเป็นตัวละครที่ดีมากๆในการลง กิลสังหาร Hollow ตีระยะไกลนะครับสำหรับอูคิเกะเพราะว่าเป็นตัวละครตีระยะไกล Killer Hollow ที่ดีระดับต้นๆของเกมเลยมั้งนะครับสำหรับอูคิเกะมีทั้ง buff มีทั้งไฮโลถึง 5 อันนะครับนี่คือประโยชน์ของเขาเลยนะครับเก่งอีกตัวหนึ่งเลย ยามาโตะเกียนริวไซนะครับตอนนี้แต่ละคนก็ยังหาประโยชน์ของมันไม่ได้นอกจากลง PVP แต่เอาจริงๆตัวนี้เนี่ยปล่อย auto ได้นะในการลงเล่นดันปกตินะครับดันเก็บคะแนนดันน้ำหอมนะครับน้ำหอมเล็กอะปล่อย auto ได้นะครับน้ำหอมใหญ่ผมไม่มั่นใจนะครับแต่สกิชิมะเคยปล่อยแล้วมันได้อยู่แต่เจ้านี่ผมไม่มั่นใจว่าน้ำหอมใหญ่มันปล่อยได้หรือเปล่านะครับไม่เคยลองเหมือนกัน แต่อนาคตเนี่ยตัวนี้เนี่ย อาจจะได้ปรับเปลี่ยน ในเรื่องของคัมภีร์ที่5นะครับเพราะว่า meta สมัยนี้เนี่ยเขาเน้นถึกเนาะผมก็ คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดได้เจ้านี่มาเนี่ยคัมภีร์อันสุดท้ายเนี่ยจะเอาเป็นโล่เพราะว่าจะเอาไปชนกับเคมปาจิได้ให้มันนานๆขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ย มันมีประกาศว่าดันกิลในอนาคตเนี่ยจะมีเพิ่มพวกเผ่าควินซี่สตาริเตอร์ มนุษย์อะไรพวกนี้มานะครับ เจ้านี่ เป็นตัวละครที่สังหารสตาร์ลิเตอร์ซึ่งมีน้อยมากในเกมณปัจจุบันนะครับ ผมเลยมีความคิดว่า อาจจะเอาเป็นคัมภีร์สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดได้มาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคัมภีร์ ATK นะครับ เพราะว่า จะเอาไปอัดในดันกิวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดันกิวที่เป็นสตาร์ลิเตอร์มาเนี่ย เจ้านี่ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเยี่ยมเลยในการเอาไปชน นะครับ เพราะว่า เจ้าตัวเนี่ยโหดมากๆอยู่แล้วนะครับ ในการต่อยบอสเนาะเพราะว่าเขาเป็นสาย PVP ก็ได้มาติดไว้ก็ดีเหมือนกัน PVP คุณได้ลงแน่ ได้ลงทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้เผื่ออนาคตที่จะเอาไปชนกับ ดันกิว ที่เอาไว้สังหารสตาร์ลิเตอร์ในอนาคตนั่นเองนะครับ ส่วนเคียวราคุ ข้อดีหลักของเขาเลยนะ ก็คือเก็บน้ำหอมนะครับ เก็บน้ำหอมแล้วก็ในสังเวียนเนี่ย พี่แกก็เก่งเหมือนกันนะ ไม่ได้แย่สำหรับเคียวราคุนะครับ ใช้ได้ดีเหมือนกันเนาะแล้วก็ เคียวราคุเนี่ย ดันเนี่ยไอ้พวกดันคัมภีร์ เงินคัมภีร์เผาอะไรพวกเนี้ยมันจะมีกฎกติกาว่า monster หลบได้หลายตัวเนาะ เคียวราคุมันถึงจะทำให้ monster ที่หลบไม่ได้ก็จริงถ้าคุณไม่มีตัวละครที่บล็อกการหลบหลีกเนี่ยเอาเคียวราคุไปตบได้นะ เพราะว่าท่าสองของเขาเนี่ยมันเป็นท่าดูดเนาะแล้วแบบมันเป็นแบบติดตามไอ้พวก monster ที่มันหลบได้เนี่ยมันเจอไอ้นั้นอัดรัวๆมันก็แตกได้เหมือนกัน อาจจะเคลียร์ช้ากว่า ตัวละครที่มีบล็อกการหลบหลีกก็จริง แต่ว่า ดีกว่าคุณไม่มีตัวละครที่บล็อกการหลบหลีกแล้วเอาตัวละครที่มันปล่อย skill แบบพึบเดียวหายอ่ะแล้ว monster มันหลบได้อ่ะโอ้มันโคตรช้าเลยเอาเคียวราคุตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะครับเพราะผมก็ใช้อยู่เหมือนกัน เนาะแต่ว่าหน้าที่หลักๆของเขาก็คือนั่นแหละ ดอกน้ำหอมนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ ถามว่าผมเปิดไหมผมเปิดแน่นอน ผมเปิด1 step นะครับ ผมเปิดไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมอยากได้แค่อูทิเกะเนาะ1 step ออกอูทิเกะออกอะไรมาก็ได้อะผมยังไงก็ได้จะออกอะไรมาก็ได้ ขอแค่5ดาวออกนะครับ ผมก็โอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดออก อูทิเกะหรือว่ายามาโตะมาเนี่ย จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมมาก เพราะยามาโตะเนี่ยผมขาดคัมภีร์1อูทิเกะยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีเลย ผมยืม ID เพื่อนมาอัดไว้เฉยๆสำหรับคลิปรีวิวครั้งที่แล้วไปเนาะ ในส่วนตัวใน ID ผมยังไม่มีนะครับ ผมเล่น ID เดียวเนาะ แล้วก็ ใครอยากดูรีวิว 3 ตัวนี้เพิ่มเติมไปดูได้นะครับเอาจริงๆในคลิปนี้ ในตัวละครพวกนี้เนี่ยผมมีรีวิวไว้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันโซมาลียาโมโตะ อุทิเกะแล้วก็เจ้าเคียวราคุอ้อลืมดาโดนี่ด้วยนะครับ มีรีวิวไว้แล้วนะครับนอยโทล่าผมมีแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำรีวิว เคยทำไว้แล้วแต่ว่าลบทิ้งไปนะครับ เพราะว่าดองไว้นานเกินดองไว้แบบนานมากอะ่ะแล้วไม่ได้ปล่อยสักที ก็ว่าจะอัดใหม่แล้วก็หาเวลาปล่อยให้ในอนาคตนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันเนาะฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่จะเปิดก็ขอให้ดวงดีแล้วกันนะครับขอให้โชคดีในการเปิด นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นไรก็เปิดติดตามกันด้วยนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถกดโดเนทตรง ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับกดแสดงเพิ่มเติมจะเห็นเลยนะครับหรือว่าจะกดไป ติดตามแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับโอเคไว้เจอใหม่เนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ